เรากลับมาที่บ้านเราอีกครั้งกันบ้างว่ามีการประชุมนะครับกนง.บ้านเราเองนะครับก็เป็นไปตามคาดก็คือคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้แต่คำถามก็คือว่าแล้วมีแนวโน้มในการที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยถ้ามีแล้วจะเป็นเมื่อไหร่วันนี้เราพูดคุยประเด็นนี้กันนะครับกับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสำนักวิจัยธนาคาร CIMB ไทยนะครับหรือว่า CIMBT ดร.อมรเทพ จาวลาดร.สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีครับ
ดร.อมรเทพคะ
สวัสดีครับคุณวิทย์คุณเฟิร์น
อ้าวสวัสดีค่ะวันนี้
ครับ
โอ้โห
เปิดกล้องได้ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากเลยสิ่งที่เราเห็นคือ6-1จริงๆถ้าย้อนกลับไปครั้งก่อนๆเนี่ยมีนัยยะของ5-2ด้วยตอนนี้คนที่คิดว่าจะลดดอกเบี้ยกลับลดลงตรงนี้มีประเด็นอะไรที่สะท้อนผ่านมายังเศรษฐกิจหรือเปล่าคะ
แน่นอนแหละครับจริงๆก็เห็นสัญญาณเสียงแตกที่ลดลงตั้งแต่ครั้งก่อนด้วย แล้วก็มองเรื่องของ ทิศทางเนี่ยผมว่าจากรอบที่แล้วโหนานเหมือนกันนะครับปกติจะประชุมกัน8ครั้งต่อปีตอนนี้เหลือ6ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นที่รอบประชุมครั้งที่แล้วนี่จำกันไม่ได้และนานมากนะครับเกิดเหตุการณ์หลายเรื่องนะครับรอบที่แล้วทั้งการลดไอ้ตัว
ค่ะ
ดอกเบี้ยสำหรับลูกค้ารายย่อยกลุ่มเปราะบางนะครับอย่างน้อยเองก็ช่วยบรรเทาแรงกดดันในเรื่องการลดดอกเบี้ยได้นะครับแล้วก็ดูสถานการณ์ในตลาดโลกก็ผันผวนค่อนข้างแรง ทีนี้กลับมาในรอบนี้เราคิดอย่างไร อย่างแรกเองเนี่ยเรามองว่าในเรื่องสิ่งที่ตีความนะครับว่าแบงก์ชาติเองเขาสื่อสารเนี่ย ทั้งในเรื่องของเงินเฟ้อนะเงินเฟ้อเองเนี่ยแม้ว่าจะยังอยู่ในระดับต่ำแต่ว่าสิ่งที่เขาสื่อสารก็คือกังวลแหละครับว่าเดี๋ยวเงินเฟ้อมันกำลังขยับขึ้นเพราะฉะนั้นการที่ไปปรับเปลี่ยนนโยบายณปัจจุบันอาจจะทำให้เงินเฟ้อในอนาคตเร่งแรงแต่คำว่าเร่งแรงนี่ผมตีความนิดนึงนะครับถ้าดูใน สิ่งที่เขาคาดการณ์เนี่ยมันเพิ่งจะกลับเข้ามาสู่กรอบล่างก็คือ 1% เท่านั้นเองเงินเฟ้อไทยยังถือว่าต่ำมากๆแต่ว่าอาจจะกังวลนะครับว่าถ้าปล่อยมันไปเนี่ยบทบาทของธนาคารกลางในการยึดเหนี่ยว เงินเฟ้อคาดการณ์ครับก็อาจจะทำให้มันมีความผันผวนได้อันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งฟังแล้ว บอกว่าเศรษฐกิจดีเกินคาดนะฮะหรือเศรษฐกิจที่ดีเท่ากับที่แบงก์ชาติคาดนะฮะโตได้ไตรมาส 2 2.3% ตัวเราเองเนี่ยเราเองก็อาจจะมองไว้ต่ำกว่านั้นหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าไปถามคนทั่วไปก็ยังรู้สึกว่าเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรก็อาจจะมองว่าการฟื้นตัวเศรษฐกิจในช่วงไตรมาส 3 และไตรมาส 4 มันก็เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะเพราะฉะนั้นตรงนั้นเองก็ยังบอกว่าดอกเบี้ยณปัจจุบันก็เหมาะสมกับการฟื้นตัวเศรษฐกิจแต่ว่าต้องเข้าใจกันก่อนว่าเขาอาจจะคาดการณ์เศรษฐกิจของแบงก์ชาติที่ 2.6% นะครับแล้วก็แนวโน้มเนี่ยก็ยังถือว่าฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะไตรมาสต่อไตรมาสดูจะแผ่วลงซะด้วยซ้ำแต่ก็เป็นอะไรที่เขายอมรับได้นะในจุดนี้แล้วก็อาจจะเรื่องการตึงตัวสถาบันการเงินอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางด้านของแบงก์ชาติเขารายงาน
ครับดร.ครับเวลาที่เราดู statement ของทางกนง.จะพูดเสมอว่ากนง.ยังคงติดตามสถานการณ์แล้วอะไรล่ะครับจะเป็นปัจจัยในการที่จะพลิกให้กนง.จากเดิมที่คงอัตราดอกเบี้ยมายาวนานและปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงสักทีครับ
คำถามคุณวิทย์ก็คือจะฟันธงได้เมื่อไหร่ว่าจะลดดอกเบี้ยต้องดูอะไรต่อจากนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเราเจอทั้ง
อืม
Black Monday ตลาดหุ้นอเมริกานะครับหรือว่าเฟดเองจะเปลี่ยนดอกเบี้ยจาก1ครั้งเป็น3ครั้งและดีไม่ดีบางคนบอกจะลดที
ค่ะ
0.5 ไม่พอ <laughs> นะครับหรือว่าดูการเมืองไทยที่มีการเปลี่ยนแปลงก็ไม่พอนะครับทีนี้จะดูอะไรจากนี้เพราะว่ารอบต่อไปเนี่ย น่าจะกลางตุลานะครับและอีกครั้งหนึ่งก็ธันวาคมนะอย่าลืมนะตอนนี้เหลือแค่2ครั้งนะครับตุลาและธันวาทีนี้ดูอะไรจะได้ฝากกันดูว่ารอบหน้าจะได้มีการคาดการณ์ทิศทางกันได้นะครับอย่างแรกนะครับอย่างแรก ก็คือเขาบอกว่าเขาต้องดูพัฒนาการเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องจับตาก็คือตัวเลข GDP ไตรมาส 3 ที่จะรายงานกันในช่วง ต้นเดือนหรือกลางเดือนพฤศจิกายนนะไตรมาส 3 นะครับเราไตรมาส 2 ที่เราพูดกันเนี่ย 2.3 ใช่ไหมครับเดี๋ยวไตรมาส 3 ที่แบงก์ชาติเขาบอกว่าจะโตได้ 3% นะครับก็อาจจะต้องมาดูว่าเป็นอย่างที่คาดหรือเปล่าแต่แม้จะไปรอพฤศจิกาเลยตลาดผันผวนกันตลอดฝากนักลงทุนทีได้ไหมว่าให้ดูอะไรตัวเลขเศรษฐกิจรายเดือนครับพี่วิทย์คุณเฟิร์นครับตัวเลขเศรษฐกิจรายเดือนที่แบงก์ชาติรายงานจริงๆเขารายงานทุกสิ้นเดือนนะครับแล้วก็จะดูพัฒนาการตัวเลขนะครับรายเดือนนะไม่ว่าจะเป็นการบริโภคและการลงทุนอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่แบงก์ชาติกังวลถ้าอ่านดูแล้วก็ฟังดร.ปิติดูเนี่ยเขาค่อนข้างห่วงเรื่องการลงทุนภาคเอกชนที่ติดลบนะครับแล้วก็ยังต้องมาหาคำอธิบายครับว่ามันติดลบแบบนี้และจะฟื้นตัวได้อย่างไรและมันเป็นเพราะอะไรนะครับเพราะฉะนั้นฝากดูครับตัวด้านการลงทุนนะภาคเอกชนการก่อสร้างนะครับแล้วก็ตัว MPI ต่างๆอีกนิดนึงนะครับกว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ ที่บอกว่าเงินเฟ้อกำลังขยับขึ้นเนี่ยมันมาสะท้อนภาพในเรื่องของอุปสงค์กันหรือเปล่าหรือคนมีกำลังซื้อกันหรือเปล่าคนจะจับจ่ายใช้สอยกันหรือเปล่าหรือมันเป็นเรื่องอะไรนะนี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ต้องติดตามสุดท้ายฮะกว่าจะถึงพฤศจิกายนนะกว่าจะถึงเดือนตุลาคมรอบหน้าแล้วก็ธันวาคมเนี่ยนานมากเลยนะครับแล้วมันมีเรื่องหนึ่งที่เราก็ยังไม่รู้เลยนะก็ผ่านมาเป็นปีแล้ว Digital Wallet ใช่ไหมครับ มาตรการกระตุ้นขนาดใหญ่ภาครัฐที่บอกว่าจะมีความสุ่มเสี่ยงทำให้เกิดเรื่องของเงินเฟ้อหรือเศรษฐกิจที่ร้อนแรงกว่าที่เขาคาดกันหรือเปล่านั่นอาจจะเป็นบทบาทหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนในเรื่องของนโยบายการเงินได้โดยสรุปก็คือถ้าอะไรที่มันออกมาดูไม่ค่อยดีนะครับทั้งเศรษฐกิจที่อาจจะโตต่ำลงการลงทุนที่อาจจะดูไม่ได้สดใสมากนักสภาพตลาดที่ตึงตัวนะครับรวมทั้งมาตรการกระตุ้นขนาดใหญ่ที่ไม่ได้ออกมาก็มีโอกาสในการลดดอกเบี้ยแต่อาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดเดือนตุลาคมอาจจะต้องไปรอเดือนธันวาคม
ค่ะแล้วจริงๆดร.อมรเทพมองยังไงคือมีความจำเป็นแค่ไหนสำหรับเศรษฐกิจไทยในวันนี้ที่ควรจะลดดอกเบี้ยนโยบายค่ะ
ที่ฟันธงรอบที่แล้วแล้วก็หน้าแตกอยู่คนเดียวนะครับก็บอกว่าจำเป็นนะครับที่จะต้องมีการลดดอกเบี้ยทำไมผมถึงมองสวนกับคนอื่นแล้วก็มองว่าทำไมต้องรอไม่รอไม่ได้แล้วต้องตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าอย่างแรกเนี่ยเราลดวันนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยเศรษฐกิจนะ day one นะครับมันต้องรอผลนะครับ6 เดือนเป็นอย่างน้อยกว่าการลดดอกเบี้ยจะเกิด ผลต่อเศรษฐกิจที่แท้จริงที่เรียกว่า transmission นะครับเกิดการจ้างงานเกิดการลงทุนการบริโภคต่างๆนะครับให้คนมีรายได้มากขึ้นหรือแม้แต่ลดค่าครองชีพนะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายทางด้านดอกเบี้ยนะครับตรงนั้นเองก็เป็นส่วนหนึ่งอีกมุมหนึ่งที่ผมอาจจะมองสวนกับทางด้านของแบงก์ชาติก็คือการลดดอกเบี้ยนะฮะ ผมเชื่อนะครับหลังจากนี้ไปอาจจะเป็นบทเรียนว่าคนต้องเข้าใจแบงก์ชาติว่าเป็นคนที่ต้อง ปูทางในเรื่องการสื่อสารสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ให้เอกชนเขาเห็นว่าต่อจากนี้จะเห็นการลดดอกเบี้ยได้เพราะฉะนั้นเขาต้องการสื่อสารที่ชัดเจนและให้ตลาด price in หรือรับรู้ข่าวตรงนั้นพอสมควรแล้วเหมือนกับธนาคารอย่างสหรัฐ แต่ว่าสิ่งที่ผมมองต่างก็คือว่าตอนนี้ประเทศไทยขาดในเรื่องความเชื่อมั่นเพราะฉะนั้นวันนี้เองการลดดอกเบี้ยแบบเซอร์ไพรส์ซึ่งหลายธนาคารกลางเขาทำกันเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นความเชื่อมั่นได้นะแล้วก็อาจจะทำให้ตลาดพวก asset price หรือราคาสินทรัพย์ปรับตัวได้ในระดับที่ดีขึ้นอันนี้ก็จะเป็นมุมมองหนึ่งแต่ว่าถ้ามองต่อก็คือว่าวันนี้ผมว่าสิ่งที่ต้องใช้ถ้าฟัง statement นะครับดู statement แล้วก็ฟังดร.ปิติพูดนะครับอาจจะต้องมองว่ามองต่อไปนะครับสิ่งที่จะต้องทำเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายเป็นลักษณะของวงกว้างคือคนรวยก็ได้คนจนก็ได้นะคนมีรายได้น้อยก็ได้คนมีรายได้สูงก็ได้เศรษฐกิจไทยถ้าอ่านตัวในเรื่องของรายงานเนี่ยจะเต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาในจุดนี้น่าจะใช้นโยบายการคลังคือโยนหินกลับไปที่นโยบายการคลังนะครับว่าต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้เฉพาะจุดเฉพาะด้านอย่าไปหว่านแหซะทั้งหมดนะตรงนั้นก็เลยบอกว่านโยบายการเงินวันนี้อาจจะผมยังเชื่อว่ามีความจำเป็นนะช่วยประคองกับนโยบายการคลังแต่ว่าแน่นอนละครับนโยบายการคลังจะแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากกว่าแต่ตอนนี้แค่เป็นปัญหาเท่านั้นเองว่านโยบายการคลังจะเดินหน้าได้เร็วแค่ไหน
นะเราคุยเรื่องการเงินไปเยอะดรก็แตะการคลังไปแล้วนะครับตอนนี้เรามีนายกรัฐมนตรีใหม่แล้วเรากำลังฟอร์มคณะรัฐมนตรีกันใหม่กันอยู่ดรมองว่าบ้านเราเองควรจะมีมาตรการทางการคลังอะไรบ้างที่เข้ามาในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วมองว่าดิจิทัลวอลเล็ตควรที่จะเดินหน้าไปลักษณะแบบใดควรมีมาตรการกระตุ้นอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ
ถ้าเสนอได้นะครับก็คงมีหลายข้อเลยเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ผ่านมา1ปีเนี่ยเราอาจจะเห็นนโยบายการคลังอาจจะไปรอเรื่อง Digital Wallet มากสักนิดหนึ่งนะครับจนตัวอื่นๆเองเนี่ยอยากจะให้เขียนออกมาเพราะว่าเม็ดเงินเนี่ยไม่ได้ไปกอง 450,000 ล้านอย่างเดียวนะครับในมุมของนักเศรษฐศาสตร์ก็คงอยากจะมองว่ามีการแบ่งเม็ดเงินนะครับมาช่วยฟื้นเศรษฐกิจในระดับฐานรากบ้างนะครับทีนี้มีอะไรได้บ้างอย่างแรกนะครับผมว่าการเปลี่ยนในเรื่องของ Digital Wallet ถ้าจะเป็นลักษณะของการแจกเป็นเงินสดนะครับจะผ่านแอปเป๋าตังหรือว่าจะทำเป็นมาตรการคนละครึ่งมาตรการของรัฐบาลชุดก่อนเนี่ยอย่างน้อยเองน่าจะฟื้นเศรษฐกิจระดับฐานรากได้นะและใช้เม็ดเงินไม่เยอะแล้วก็ใช้เฉพาะจุดนะครับอันนี้ก็จะแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะครับอันนี้ก็คืออย่างแรกนะครับว่าเป็นลักษณะของการแจกเงินใช้เม็ดเงินไม่เยอะอย่างที่สองครับถ้าเรารู้กันดีว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ย ก็ยังมีปัญหาเรื่องค่าครองชีพ
ค่ะ
แม้ว่าเงินเฟ้อขยับสูงขึ้นนะครับแต่แบงก์ชาติเขาก็คงรู้แหละครับว่าที่มันขึ้นมาก่อนหน้าราคามันไม่ลงมันแค่เติบโตช้าลงเท่านั้นเองแต่รายได้มันโตไม่ทันรายจ่ายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองก็คือว่าอยากจะเห็นมาตรการอุดหนุนค่าครองชีพไม่ว่าจะเป็นค่าไฟนะฮะค่าสาธารณูปโภคนะครับหรือว่าอุดหนุนในเรื่องราคาสินค้าอื่นๆนะครับตรงนั้นก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำเฉพาะจุดได้หรือว่าทำระยะสั้นได้นี่คืออย่างที่2อย่างที่3ครับวันนี้เรารู้กันดีว่าในเรื่องของเอกชน SME เนี่ยมีปัญหาจริงๆเราดูตัวเลขสินเชื่อเองก็ติดลบถูกไหมครับ
ค่ะ
ภาพต่างๆเองก็ดูไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เองก็มีปัญหาการเข้าถึงสินเชื่อได้ลำบากการใช้มาตรการของแบงก์รัฐในการอัดฉีดสภาพคล่องนะครับตรงนั้นเองก็มีความจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ากลุ่ม SFI นะครับหรือว่าทางด้านของแบงก์รัฐเองก็มีบทบาทนะครับที่จะใช้เป็นกลไกของทางด้านของการคลังในการช่วยได้และ4ครับเรามองแต่ระยะสั้นทั้งนั้นเลยครับพี่วิทย์คุณเฟิร์นครับเศรษฐกิจไทยปีนี้จะโต
ค่ะ
2% กว่าๆไม่ถึง3ปีหน้าจะลุ้นกันอีกทีนึงของมาตรการระยะยาวนิดนึงนะอย่าเอาแต่ quick win นะครับ
อ่า
quick win ก็ต้องมีแต่มาตรการระยะยาวก็มีเพราะว่าเอกชนวันนี้ขาดความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ด้านการลงทุนภาคเอกชนก็ต่ำนะติดลบกันนะครับอยากเห็น FDI การเร่งการเจรจาการค้าเสรีการดึงดูด FDI เข้ามาต้องเดินหน้าต่อนะครับเพราะผมเชื่อว่า4มาตรการนี้นะครับก็น่าจะทำได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สามารถที่จะฟื้นเศรษฐกิจไทยได้นอกจากการรอเรื่อง Digital Wallet เพียงอย่างเดียว
ค่ะชัดเจนมากเลยเนี่ยขอบคุณมากนะคะที่มาอัปเดตกันนะคะดร.อมรเทพสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับดร.
ยินดีครับ
อมรเทพสวัสดีครับ
ดร.
สวัสดี
อมรเทพ จาวลานะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสำนักวิจัยธนาคาร CIMB ไทยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะคะตอนนี้เราเห็นแล้วว่าเงินเฟ้อเข้ามากรอบล่างนะคะดังนั้นสิ่งที่แบงก์ชาติสื่อสารก็คือตอนนี้เงินเฟ้อขยับขึ้นแล้วนะคะดังนั้นอาจจะต้องดูในแง่ของการปรับทิศนโยบายในระยะต่อไปแต่ว่าสิ่งที่แบงก์ชาติดูแล้วก็เราอาจจะต้องดูตามพัฒนาเศรษฐกิจไตรมาส 3นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจรายเดือนดูการบริโภคแล้วก็เน้นการลงทุนนะคะว่าจะฟื้นไหมของภาคเอกชนเงินเฟ้อขยับขึ้นไหมดิจิทัลวอลเล็ตจะเอายังไงนะคะสุดท้ายเนี่ยนะคะทางด้านของดร.อมรเทพบอกว่าจริงๆต้องลดดอกเบี้ยทันทีนะรอไม่ได้แล้วเพราะว่ากว่านโยบายการเงินจะเห็นผลต่อเศรษฐกิจ2ไตรมาส6เดือนแน่แล้วตอนนี้เราขาดความเชื่อมั่นด้วยลดดอกเบี้ยช่วยได้นะคะแล้วอยากให้แบงก์ชาติสื่อสารให้ชัดเจนส่วนนโยบายการคลังนะคะก็แบ่งมาช่วยเศรษฐกิจฐานรากสักหน่อยนะคะปรับดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเงินสดไปเลยไหมแก้ปัญหาก็คือใส่เฉพาะจุดคนที่มีปัญหานะคะอุดหนุนการบริโภคอัดฉีดสภาพคล่อง
อืม
SME เข้าถึงสินเชื่อและสุดท้ายอย่าลืมมาตรการระยะยาวสำหรับเศรษฐกิจด้วยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ